ท่านผู้ชมทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เข้าสู่ช่วง IRIN Learning ดิฉันศิรินชีพชัยอิสระก็มาพบกับทุกท่าน ในบ่ายวันจันทร์ที่ สอง สิงหาคมนะคะ สำหรับครั้งที่แล้วเราได้คุยกันถึงในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์และนวัตกรรมเพื่อสังคม ส่วนครั้งนี้ดิฉันก็อยากจะมาชวนทุกท่าน ลงพื้นที่ค่ะ เราไปร่วมโครงการ นวัตกรรมชุมชนตื่นรู้สู้ภัยโควิดนะคะที่ควนรูรัตภูมิค่ะ โครงการนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะคะ หนังสือที่อยู่ในมือดิฉันเนี่ยนะคะ ทำนาหนึ่งไร่ให้ได้เงินหนึ่งแสนอันนี้เป็นโครงการของหอการค้าไทยนะคะ ลงพื้นที่นี้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะ ด้วยโครงโครงการเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะสร้างรายได้โดยทำนาหนึ่งไร่ให้ได้หนึ่งแสนนะคะ ในพื้นที่ที่ ชุมชนมีความเข้มแข็ง แล้วก็ผู้นำชุมชนสมัยนั้นท่านเป็น นายกอบต.นะคะนายถันจุนนวลค่ะได้ทำงานร่วมกันกับอีกหลายหน่วยงานนะคะ ดิฉันเองก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่นี้ก็มีความประทับใจ แล้วก็มีความคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ เนื่องจากสมัยนั้นดิฉันเป็นกรรมการหอการค้า แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกับภาคประชาสังคม โดยครูโถนะคะ ซึ่งปัจจุบันท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว ท่านได้ชวนดิฉันให้ไปช่วยในกลุ่มภาคประชาสังคม สภาองค์กรชุมชน แล้วก็สถาบันพัฒนาการเมืองสถาบันพระปกเกล้านะคะ เลยมีโอกาสลงพื้นที่ใกล้ชิดชุมชนทำงานร่วมกันมาโดยตลอดนะคะ ครั้งนี้ลงไปค่ะ แต่ไปด้วยพืชเศรษฐกิจตัวใหม่คือพืชสมุนไพรนะคะ ดิฉันก็ได้ ทำโครงการโดยพืช ที่ปลูกคือฟ้าทลายโจรนะคะ ฟ้าทลายโจรหนึ่งไร่ทำไงให้ได้หนึ่งแสนนะคะ หนังสืออีกเล่มหนึ่งก็คือความรู้ในเรื่องของสมุนไพรไทย เภสัชกรรมไทยตำรา แพทย์แผนโบราณทั่วไป วันนี้อยากจะ เชิญชวนทุกท่านให้รู้จักในเรื่องของ ทรัพยากรในพื้นที่ของเรานะคะ โดยเฉพาะพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์นะคะ เดิมเราอาจจะเห็นเขาเป็นวัชพืช แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ ด้วยความรู้ทางการแพทย์ด้วย ความที่ทุกท่านสนใจที่จะต้องค้นหาเป็นหมอด้วยตัวเองแล้วค่ะ ต้องรู้จักดูแลตัวเอง แล้วก็หาความรู้จากตำราแล้วก็พื้นบ้านองค์ความรู้เดิมๆภูมิปัญญาของเรานะคะ มาช่วยใน สู้ภัยโควิด ที่เป็น ภัยใกล้ตัวแล้วก็อยู่ในช่วงที่กระจายตัวอยู่นะคะก็ถือว่าทุกท่านก็ต้องรอบคอบระมัดระวังในการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ส่วนที่ข้างหน้าดิฉันนี่นะคะก็จะเป็น สมุนไพรที่สามารถเอามาแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์ได้อีกหลายหลายตัวเลยค่ะถ้าทุกท่านจะได้กลิ่นนี้นะคะหอมมากเลยค่ะอันนี้เป็นชาค่ะชาสมุนไพรซึ่งประกอบไปด้วยสาม สามสหายเลยก็ก็ว่าได้ในนี้นะคะ เด่นๆก็คือขิง ข่า กระชายนะคะก็มีสรรพคุณที่จะช่วย ยับยั้งสร้างเพิ่มภูมิต้านทานร่างกายเรา ก็ถือว่า หาไม่ยากค่ะทุกครอบครัวน่าจะมีอยู่แล้วนะคะอันนี้ได้รับการ แปรรูปนะคะเอาวัตถุดิบมาแปรรูปโดย บริษัทเอกชนคือไอราดากรุ๊ปนะคะ ที่ไปทำงานร่วมกันและอีกหนึ่งบริษัทก็คือใบธง เป็น ปัจจัยในการผลิตนะคะเป็นปุ๋ยน้ำนวัตกรรม เป็นภาคเอกชนที่มาร่วมช่วยกับชุมชนนะคะถามว่าทำไมเป็นนวัตกรรมเพื่อสังคมเพราะอันนี้เป็นเรื่องของ กระบวนการการสร้างความร่วมมือนะคะนี่ที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยตื่นรู้สู้ภัยโควิดแล้วก็เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆ กับพืชตัวใหม่ที่บางครั้ง มีอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าสารที่ออกฤทธิ์คืออะไรเราก็เอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปให้ชาวบ้านเนี่ยได้ได้รู้ด้วยว่าอ๋ออันนี้สารที่เราใช้ใช้กันอยู่ที่มีประโยชน์คือสารของเขาชื่ออะไรนะเป็นสารกลุ่มไหนแล้วต้องใช้อย่างไรให้เป็นประโยชน์ไม่เกิดโทษ ความรู้ต่างๆนี่แหละค่ะที่เราจะต้องถ่ายทอดให้กับชุมชนแล้วก็ขยายผลได้เป็นต้นแบบได้นะคะ สิ่งที่ทำมาตลอดแล้วพยายามที่จะ พัฒนายกระดับก็คือในเรื่องของกระบวนการทำงานที่เป็นทั้งกิจกรรมและกิจการนะคะ กิจการก็มาจากธุรกรรมนะคะธุรกิจ หรือธุรกรรมซึ่งเกิดก่อให้กิจการที่มีรายได้สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ส่วนกิจกรรมก็คือความสัมพันธ์ทางสังคมนะคะซึ่งชุมชนสังคมไทยน่ะมีมากอยู่แล้ว ชาวบ้านจะให้ความร่วมมืออย่างดีในการทำกิจกรรมต่างๆอย่างภาพที่เห็นนะคะ ก็มี ทางผู้ใหญ่ก็ได้เชิญชวนชาวบ้านให้มาร่วมช่วยกันปลูกนะคะปลูกฟ้าทลายโจรในพื้นที่ ที่ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ใต้ใต้ ต้นยางแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่โล่ง ที่มีแหล่งน้ำสมบูรณ์นะคะเหมาะกับการปลูกเพาะ ฟ้าทลายโจรนะคะซึ่งใช้เวลาประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ ค่ะก็เป็นตัวอย่างที่เราอยากจะเก็บข้อมูลเชิงลึกรอบด้านนะคะว่า หนึ่งต้นสามารถให้ผลผลิตได้ถึงกี่กิโลกรัม จากคาดการณ์หนึ่งต้นเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวันเราจะได้ประมาณห้าร้อยกรัมค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งไร่เนี่ยก็ ปลูกไปประมาณหมื่นต้นก็มี ผลผลิตอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กิโลกรัม ทางบริษัทรับซื้อคืนที่กิโลละยี่สิบบาท เพราะฉะนั้นหนึ่งไร่ก็สามารถสร้างรายได้ หนึ่งแสน บาท นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังจะมีพืชเศรษฐกิจตัวอื่นที่เป็นสมุนไพรที่มีตลาดมีความต้องการนะคะ วันนี้สิ่งที่ช่วยเหลือเกษตรกรได้มากคือการเอาตลาดนำนะคะ เอากำลังซื้อมาก่อนแล้วก็มาให้ผู้ ชาวบ้านชุมชนรวมตัวกันปลูกนะคะ มีตลาดอย่างแน่นอนเพื่อสร้างรายได้สร้าง กิจการเพื่อความยั่งยืนนะคะ ส่วนกิจกรรมจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของชุมชน คนหลากวัยมาร่วมกันนะคะ มาใช้เวลาที่ณตอนนี้ทุกคนก็ กังวลตื่นตื่นรู้ตื่น รอบคอบในการดูแลตัวเองนะคะ แต่อีกสิ่งก็คือก็ต้องสร้างเศรษฐกิจด้วย ก็มาร่วมกันทำงานนะคะ ใช้แรงงานที่จะมาช่วยกันปลูกนะคะ แล้วก็ดูแลต่อเนื่องตามหลักของ การทำธุรกิจเป็นผู้ประกอบการนะคะ อยากเห็นเกษตรกรของเราเนี่ยค่ะ เป็นธุรกิจเกษตรนะคะ รู้ต้นทุนตัวเอง รู้ปัจจัยในการลงทุน รู้ปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น รู้ตลาด นะคะ มีการบริหารจัดการนะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการลดต้นทุน เพิ่มความสะดวกสบายในการทำงานนะคะ อย่างตรงบ้านหนองเสาธงเนี่ยค่ะ เป็นตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่ามีรวมกลุ่มแปรรูป มีโรงสีข้าวนะคะ เป็นของตัวเอง มีอุปกรณ์ในการเกี่ยวข้าวนะคะ มีรถเกี่ยวข้าว มี เครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่างที่เป็นส่วนรวม แล้วก็ชุมชนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ อย่างคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยค่ะ อายุ แปดสิบ ปีแล้วนะคะ ท่านบอกว่าทำนา ทำนาประมาณ หก ไร่ แล้วทำไหวเหรอ บอกไหว มีลูกที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งมาช่วยเวลาถึงหน้าฤดูปลูกนะคะ ปีหนึ่งก็ปลูกประมาณสองครั้ง แต่ปีนี้เนี่ยเนื่องจากน้ำไม่พอก็จะปลูกได้แค่ครั้งเดียว ก็เห็นว่าคุณยายอายุ แปดสิบ แต่ก็ยังแข็งแรงนะคะ การที่ชุมชนเนี่ยดูแลกันพึ่งพากันนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือกันพร้อมทั้งมีกิจกรรม ให้เขาออกกำลังกายนะคะ ให้เขาทำงานเนี่ยเขาก็จะมีชีวิตที่มีความสุข เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยนะคะ อยากเห็น ชุมชนเข้มแข็งพึ่งพาตัวเองได้ บนฐานทรัพยากรของเรานะคะ วันนี้ก็คือนอกจากกินอาหารให้เป็นยาแล้ว พืชบางตัวซึ่งเดิมอาจจะเป็นวัชพืชซะด้วยซ้ำก็เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่เราควรจะต้องสร้างองค์ความรู้ แล้วก็ให้ รวมกลุ่มกันเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ แปรรูปด้วยทั้งตั้งแต่ปลูกแปรรูปพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็สู่ตลาดทำแบบครบวงจร เป็นการสร้างความร่วมมือนะคะ ทั้งภาคเอกชน ทั้งชุมชน ผู้นำชุมชน แล้วก็ แนวโน้มวันข้างหน้าภาครัฐเองก็คงจะต้องเห็นโอกาส แล้วก็เอา บทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานมาสนับสนุนนะคะ วันนี้ก็จะเห็นเลยว่านวัตกรรมเพื่อสังคม โดยเฉพาะการที่ปลุกให้คนตื่นรู้สู้ภัยโควิด เพราะภัยโควิดนั้นนอกจากภัยเรื่องสุขภาพแล้วเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องการออกแบบการใช้ชีวิตที่จะต้องพึ่งพาตนเอง พึ่งพาสังคม เพื่อนบ้าน พึ่งพาชุมชนอย่างไร แล้วก็ ให้เท่าทันนะคะต่อการเปลี่ยนแปลง แล้วก็สามารถที่จะมี คุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ก็ ในการทำงานร่วมกันครั้งนี้ เห็นหลายอย่างเลยค่ะ ทุกคนปรับตัวแก้ปัญหา เด็กตัวเล็กๆ ต้องเรียนหนังสือทางออนไลน์ บอกว่าไม่ได้เรียนออนไลน์ครับ แล้วเรียนยังไงครับ เรียนกับหนังสือแล้วใครสอนล่ะครับ อ๋อพี่สอนครับ อ๋อพี่ ผู้หญิงคนนี้อ่าพี่ผู้ผู้หญิงที่มาช่วยกันปลูกด้วยเนี่ยค่ะ อ่าก็ถามแล้วน้องเรียนที่ไหน เรียนครุศาสตร์ ราชภัฏภูเก็ตนะก็หยุดหยุดเรียนอยู่ที่บ้านอ่าก็เอาความรู้ที่ตัวเองเรียนมาสอนน้อง ก็จะเห็นว่าในในในถึงแม้ว่ายามลำบาก แต่ยังก็มีมุมเล็กๆ มีเวลาที่ครอบครัวอยู่ด้วยกันนะพี่ก็ใกล้ชิดกับน้อง เอาความรู้ที่ตัวเองเรียนก็มาสอนน้องได้นะคะ ความรู้แบบนี้แหละที่บางครั้งเนี่ย มันเป็นความรู้ใหม่ที่อยู่ณหน้างานนะถ้าเราเอาสังเคราะห์ความรู้นี้มาถ่ายทอดซึ่งกันและกันเนี่ย นอกจากการบริโภคความรู้แล้วเราสร้างความรู้ใหม่ขึ้น และเป็นความรู้ของชุมชนจริงๆนะคะ สิ่งนี้แหละค่ะที่อยากจะให้ ทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจแล้วหา หาเรื่องดีๆทำกันค่ะ แล้วก็สื่อสารดีๆ เพื่อสร้างกำลังใจสร้างเศรษฐกิจสร้างสังคมที่เราจะ มีพลัง ร่วมร่วมแรงร่วมใจและมีพลังสู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ก็คงหมดเวลาแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ แล้วเราจะพบกันครั้งใหม่ จะมีหัวข้อดีๆอะไรมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ขอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ